โอ้โห ที่วางแก้วกาแฟของคนรวย ฮันแน่ มีเปิดประทุนโชว์ด้วย ดีนะแก้วไม่หก เป็นการปั้นเค้กที่ดูเหมือนปั้นดินมากๆ น่ารักอ่ะ ปั้นเป็นรูปน้องเสือตัวนี่กลมป๊อกเชียว ยังกับลูกโป่ง หมดการภาพลักษณ์เสือโคร่งผู้น่าเกรงขาม โอ้ my gosh พื้นหิมะโคตรหนาเลยพระผ่าสิ เกือบจะสูงเท่าหัวพี่แกแล้วอะไม่อยากจะนึกสภาพตอนที่หิมะกำลังถล่มเลยครับ เหินฟ้าลังกาหน้ากาอากาศพร้อมแมงกะไซเจ๋งได้ใจ นี่ไฟแช็กหรือเครื่องเชื่อมเนี่ยไฟแรงแรงลนที่กระป๋องเสร็จก็มาลนที่พื้นรองเท้าต่อไม่เป็นไรเลยอะ อือหือเน้นๆเต็มเต็มใบไพ่ไปตัดตรงด้านล่างสุดของกล้วยที่ถูกปอกด้วยสุดยอดแม่นยังกระจับวางไม่สิแม่นยิ่งกว่าจับวางอีก ชูดบาสด้วยแท่นยิงลูกบาสจะหมู่หรือจะจ่าไปดู ปิ้ว มีหน่วย assist ด้วยเหรอถึงยิงไม่ลงก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แกจับ dunk ให้เอง นี่เอาสแป้นสั่นเลย อาเจยพินหลอกตานึกว่าของจริงที่แท้เป็นรูปบนพื้นหรอกหรืออ๋อของจริงอยู่วี่สไตร โอ้โหอือหือไวจริงๆนี่มันกระรอกหรือว่ากระล่อนวะเนี่ยจับจังไดก็บ่โดนจุกเก่งยังดีนะไม่ปีนขึ้นหัว <laughs> เป็นการชูตบาสที่ยาวนานมากกว่าลูกจะไปถึงแป้นเป็นช่วงเวลาที่บีบหัวใจเหลือเกินหึเอ้ย incredible ของเล่นสุดแปลกแหวกแนวเอาดินน้ำมันใส่เข้าไปเพื่อทำเป็นขนของหุ่นตัวนี้น่าจะเป็นม้าอันนี้ทำเป็นผมมาแบบหล่อเท่แล้วก็โชว์ท่ายักไหล่ยึกยักยึกยักก็ปักกิ่งเท่จริงๆกู แหวนเฟี้ยว มาเร็วเคลมเร็วจัดๆเออเกือบติดแงกคาดินเลยใช้นี่สิรองเท้าบูทแบบหุ้มเกิบเดินสะดวกแถมเกิบว่าเปื้อนพื้นจะเฉอะแฉะเละเทะขนาดไหนก็บ่ยั่น นี่คือตั๊กแตนใบไม้มีลักษณะเหมือนใบไม้ที่ถูกแมลงกัดกินเป็นแมลงที่ไม่ค่อยว่องไวเคลื่อนที่ช้าและไม่กระโดด โอ้น่าจะเป็นขั้นตอนการตัดขอบกระดาษโน้ตนะครับกระดาษสีน่ากินจุง นั่นชีสหรือนี่มองแวบแรกนึกว่าไข่เจียวอย่างเยอะเบลอะบละ บรรจุอะไรลงกระปุกอะจะว่าเป็นน้ำผึ้งก็ไม่น่าใช่นะมันเหนียวหนืดเกิน โอ้โหเนื้อโลหะถูกเฉือนออกมาม้วนเป็นเกลียวยังกับริบบิ้นดูแล้วฟินจุง เฉือนแท่งโฟมเป็นร่องๆด้วยลวดร้อนไฟฟ้า อ่า กูจะอ้าทำไมเนี่ย Oh my gosh the scenery is breathtaking amazing เกินกว่าจะพรรณนา เค้กแบบนี้เขาเรียกว่าเค้กอะไรครับเนี่ย เนื้อมันดูนิ่มนิ่ม Awesome guy ขี่จักรยานไต่ราวบันไดอย่างโหด โอ้โห เทปูนไหลลงมาตามขั้นบันไดอย่างนี้เลยเหรอ กูจะจุทำไมก่อน ไปชมลีลาการเล่นลูกแก้วสุดแพรวพราวกันครับ เหนือสิ่งอื่นใดชอบรอยสักของพี่แกมาก ไม่สิ ไม่น่าใช่รอยสัก น่าจะเป็นลาย paint มากกว่า Awesome อุ้ยแม่ล่วง เทียนล้มไฟไหม้กระดาษ เสี่ยงการเกิดอัคคีภัย เปลี่ยนมาใช้แบบนี้ดีกว่า เทียนใส่ถ่าน ไม่มีเปลวไฟและไม่ร้อนด้วย แม้เป็นบุญจริงๆ ไม่ต้องไปถึงสวนสัตว์ก็ได้ป้อนอาหารกวางด้วย เดินเข้ามาให้ป้อนถึงข้างในบ้านเลยไหมล่ะ เอาค่อยๆกินสิ ไม่มีใครแย่งหรอกแม่ อุ้ย เจอท่ากระโดดจุ้มปลุกแบบนี้เข้าไป ทาสแมวอย่างเราใจเหลวละลายตายพอดี แต่หนูน่ารักเกินไปแล้ว เนี่ยแหละน้ำแข็งเกล็ดหิมะของแท้แน่นอน ช้อนจากหิมะให้เห็นแบบจะๆเออ เป็นจุดชมวิวที่ดูศักดิ์สิทธิ์ขนานับ ไม่แน่ใจว่าเป็นฝ่าพระหัตถ์ของพระพุทธรูปหรือเปล่า ทำป๊อปคอร์นโดยใช้เตาถ่านและกระชอน จะเป็นยังไงไปดู อู้ ดูน่ากินไม่แพ้ป๊อปคอร์นที่ทำจากเครื่องทำป๊อปคอร์นเลย ใครอยากได้โคมไฟสวยๆแบบนี้ให้ search คำว่าโคมไฟยายแก้วนำแสงนะครับ งดงามตระการตา ต้นอะไรกำลังค่อยๆโผล่มาจากดินนั่นน่ะ คล้ายๆแก้วมังกรเลย แต่คงไม่ใช่ กว่าจะโตขนาดนี้ใช้เวลากี่วันเนี่ย ฮันเนอะทิ้งขยะลงถังเป็นด้วย ฉลาดกว่าลุงแถวบ้านอีก ลายนั้นชอบทิ้งเปลือกกล้วยเรี่ยราด แม่เจ้า แทททูลายเฮ่งเจีย เวอร์ชั่นโคตรดิบโคตรเถื่อนและโคตรเท่ พอติดเต็มหลังแล้วเหมือนยากุซ่าเลย ซื้อที่ไหนเนี่ย ติดดีดีแทททูนี้ แม่พิมพ์สำหรับทำไอศครีม หึ ใส่พริกกับนมเปรี้ยวเหรอ กินยังไงวะเนี่ย อร่อยปากลำบากสับปะเหร่อหรือเปล่าเนี่ย แม่เจ้า เอาซะขนแขน stand up กันเลยทีเดียว งดงามจนน่าขนลุกขนชัน ราวกับใช้เวทมนต์ในการวาดน่ะ มั่นบ่แม่นกรรไกรตัดเล็บเด้อ แต่มันคือตัวติดหลังมือถือสำหรับตั้งมือถือ วางได้ทั้งแนวนอนและแนวตั้ง นี่มันฝรั่งเศสบินนี่นา เฟรนช์ฟราย เฮ้อ เบาจังมุกนี้ไม่น่าเล่นเลย แค่เดียวก็รู้สึกเหมือนซีฮากเสียได้แล้วอะแม่งหนักกว่าเครื่องเล่นเฮอริเคนของดรีมเวิลด์ซะอีก <laughs> หุย เป็นการเผาลูกสนแห้งนะครับ แต่ถ้าลูกไม่สน แปลว่าลูกคงกำลังงอนอยู่ แฮ่ นั่นเขาเอาดินมาหุ้มดาบเหรอ หรือว่ายังไงใครทราบบ้าง เอาซะอยากเห็นดาบที่ทำเสร็จแล้วจังเลย น่าจะเป็นการทำมีดแหละครับ มีดอะไรรูปทรงเหมือนใบไม้เลย เนอะ เอ้า เดี๋ยวนะเมื่อกี้เป็นรูเสียบกุญแจโผล่มาแล้วกลายเป็นรูใส่สกรูเฉย งง นึกว่าไดร์เป่าผมซะอีกที่ไหนได้ เป็นเครื่องกำจัดขุยผ้านี่เอง อันนี้ดีแฮะ ไม่ต้องเอาใบมีดโกนไปขูดขุยผ้าออกให้ยุ่งยาก ว้าว พอลอกออกมาแล้ว กลายเป็นลายตาราง ราวกับปูด้วยแผ่นกระเบื้องแผ่นเล็กๆ ก็มิปาน That's good very good บรรจุทีเดียวหกขวดรวด น่าจะเป็นน้ำหอมนะ ไม้อ่อนดัดง่าย ไม้แก่เป็นถั่ว แฮ่ นั่นโกแก่ เขากำลังปลูกต้นอะไรอ่ะ ปลูกทีเป็นกำเป็นกระจุกเลย หรือว่าเขาไม่ได้ปลูก แค่เอากิ่งไม้มาปักดินไว้เฉยๆ ฮึม ซีเฮ็ดหยางกับรถรางนี่ โอ้ เบรกแบบนี้เลยเหรอ เขากำลังเย็บอะไรใครทราบบ้างครับ รู้แต่ว่าเขาเอานุ่นหรือว่าใยสังเคราะห์มาใส่เข้าไปในผ้าที่มีลวดลายสีสันสวยงาม ดูเหมือนว่าเขาจะเอาต้นไม้ส่วนที่ติดกับรากมาทำการแกะสลักนะครับ แกะเป็นรูปกาน้ำขนาดใหญ่ ถ้าไม่ใช่ขออภัยนะครับ เอาผลไม้มาคลุกกับอะไรอ่ะ คล้ายๆเกล็ดขนมปังเลย แต่มีหลากหลายสีสัน น่าลิ้มมาลอง อยากรู้จังเลยว่าขายข้าวโพดปิ้งแบบเนี้ย ขายไม้ละกี่บาท ข้าวโพดฝักหนึ่งนี่ได้เป็นสิบไม้อ่ะ กำไรเน้นๆเลย ดูออกไหมครับว่ามันคือขนมปังที่แปะอยู่ตามผนังเตาอบ ขนมปังติดดีๆ ถ้าไม่เขี่ยก็ไม่หล่น เป็นการวัดพื้นที่บนศีรษะนะครับ สำหรับทำวิกติดเข้าไป แบบนี้ ไปดูการทำนมสีรุ้งกันครับ ว้าว Excellent ปาดเปลือกแตงโมไปก่อนนิดนึง เพื่อให้ตั้งได้ไม่โคลงเคลง จากนั้นก็หั่นแตงโมเป็นชิ้นๆ แล้วใส่กลับไปที่เดิม ดันแตงโมออกมาสลับกันเป็นอันเสร็จ น่าจะเป็นการทำขนมที่คล้ายๆข้าวพองหรือเปล่า อือหือ เรียกได้ว่าไม่มีใครยอมใครเลยครับ กินกันไม่ลงจริงๆ เอาน้ำตาลมาทำเป็นรูปลาล่าเหรอ ที่เป็นเทเลทับบี้สีเหลืองอะ ผมว่าใช่ เป็นการเทเรซินลงไปในแม่พิมพ์ เพื่อขึ้นรูปทรงที่ต้องการนะครับ พอเรซินแข็งตัวแล้วก็เอามาแกะ ว้าว ให้ตายเถอะ แรงดันน้ำฟุ้งกระจายยังกับควันเลยคุณผู้ชม นึกว่าฉีดยาพ่นยุงซะอีก ยังเหมือน ของเขาแรงจริง ผงอะไรอ่ะ คล้ายๆพวกสารส้มที่เอามาบดเลย โอ้ อารมณ์เหมือนใช้ปืนยิงทรายขัดสนิมเลยแฮะ แต่มันไม่ใช่ทรายอะสิ น่าจะเป็นการนำเหล็กเส้นมาต่อกันหรือเปล่าครับ อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆ อุ๊ย รถกำลังฉี่ ถุยจะบ้าเหรอ พูดไปเรื่อย เหมือนเขาเจาะถังน้ำมันให้รั่วเลย แล้วก็เอาถังมารองน้ำมัน หรือเปล่า อือหือ ต่อก๊อกแบบสดๆเลย ไม่มีการปิดวาล์วน้ำก่อนด้วย เรียบร้อยพร้อมใช้ เหมือนเจ๊แกเอาลวดมาเชื่อมกัน เพื่อทำเป็นโครงอะไรสักอย่างนะครับ เชื่อมเร็วมาก เหมือนเชื่อมมั่วๆเลย แต่คงไม่มั่วหรอกระดับนี้แล้ว ไอ้เราก็ว่าเขาจับเอวทำอะไรกัน ที่แท้ก็กำลังช่วยกันหมุนลูกเหล็กนี่เอง จังหวะดีดี เครื่องหมุนปิดฝาขวดให้แน่น โอเค น่าจะเป็นการเกี่ยวตะขอโซ่เข้าไปที่ปลายเหล็กกล่อง เพื่อเตรียมยกขึ้น กะละมัง เป็นขั้นตอนการบรรจุน้ำยาอะไรสักอย่างลงขวดนะครับ ขวดใหญ่ๆ บรรจุเสร็จแล้วก็เอามาใส่หัวฉีด เป็นเครื่องหมุนชิ้นงานแบบใช้เท้าเหยียบนะครับ เห็นแล้วนึกถึงจักรเย็บผ้าแบบใช้เท้าเหยียบเลยแฮะ ทันกันปะ เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน